เออสิ โอ้เข้าทาเข้าทาเข้าทา นี่ครับ ผัดปลาหมึกแซ่บๆนะครับผม เอาข้าวเดี๋ยวมาฝากเพิ่นนะครับเด้อผมบ่ได้เก็บมาจากถังขยะเลยผมบอกเลย นี่ครับมีนมมีหยังสินะครับผมเอามาฝากเพิ่น เนาะ กับข้าวนี่ก็ มื้อนึงอย่างละจักบาทนะครับผมแล้วก็นม นี่มื้อนึงแต่ละมื้อจังซี่นะครับผม เอามาฝากเพิ่นไว้ แต่ละมื้ออย่างละจักบาท ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้าใจนะครับผมถ้าผู้ใดบ่เข้าใจ ก็บ่เป็นหยังครับบ่ต้องเบิ่ง เนาะ บ่เป็นหยังครับบ่ต้องเบิ่ง
ลงมาข้าว เติร์ด เติร์ดเอาเอาอีกเอาอีกเอาอีก เติร์ดทำหน่อยอ่ะ เติร์ด
กับข้าวที่มาฝากพี่น้อง เห็นหยังก็ครับนะเห็นหยังก็โอ้ มีไฟแสงส่งแสงสีแต่งหน้าห้องวะ สุดยอดสุดยอดโอ้สิฮอดปีใหม่บัดนี้ไว้พี่น้องเนี่ย โอ้ ต้องแต่งหน้าห้องเลยเด้อพี่น้องก่อนสิฮอดปีใหม่นะครับก่อนสิฮอดปีใหม่ โอ้ แต่งหน้างามแท้เนาะมื้อนี้สวัสดีครับผม
เก็บห้องจ้ะ
มีเก็บห้องอยู่โอ้ นี่แต่งตัวงามเลยมื้อนี้วะ
จ้ะ
สีแม่
ยัง
ยังกินข้าวบ้างเนี่ยพี่ เห็นบ่พุ่น
โอ
โอ้
้
ยพุ่น
จ้า
ซีมึงซีมึงแซ่บบ่ซีมึง
เขาอีหยัง
ฮะ
ผัดผัด
ผัดกะเพราปลาเอ้ย <laughs> ข้าวผัดปลาหมึกใส่กุ้งพร้อม
อยากเข้าเหรอจ้า
แซ่บคือเก่าแล้วสองสามมื้ออ้ายบ่อยู่เนาะ
จ้า
อืม
นี่ไง
หิว <laughs>
จ้า
สามสิบอันนี้ไปขอนแก่นไปงานบวชอนุโมทนาบุญนำเพิ่นเนี่ยติ เนาะโอ้ย มึงนี่แหละหันหน้าตรงๆมึงถ่ายรูปงามเนาะ เขาท่าตัวเลยเนาะ มื้อนี้ โอ้ ซีมึงซีมึง อันเดี๋ยวแนวปัดแก้มเดี๋ยวดิปติกมันได้ใส่คืองามเนี่ยมื้อนี้วะ
จ้า
เออ ห่วยผู้ใดล่ะเถียงกันทั้งนอกไป <laughs> มีนม นมนมกล่องสี่กล่องแล้วก็มีเจเล่ เออพริกน้ำปลาเนี่ยใส่บีบบักนาวใส่จักหน่อยก็เปิดเอาดีๆตัวน้าถุง อืม นี่ เออสี่หัว สั่นตัว เปิดถุงออกดีๆกินดีๆ อืม ไม่ต้องห่วงสวยหรอกหิวแล้ว <laughs> ฉันไม่ห่วงใครแล้วตอนนี้ห่วงท้องอย่างเดียวนะครับ นี่ ไผสิว่าจังใดก็สร้างนะครับผม เนาะ <coughs> จังใดก็ฮักกันคือเก่าฮักกันแพงกันคือเก่านะครับผม ต่อให้วันเวลาเปลี่ยนไปก็สร้างหัวมันมีคนมาหาเจ้าบ่
บ่ได้ละจ้ะ
อ๋อบ่มีเนาะ
จ้ะ
ครับบ่เป็นหยังดอกถามซื่อๆ
มันมีบ่
ผู้ใดมีเขามาแต่หมู่บ้าน
คันคันคันมีมีแล้วหนูหนูหนูอาจจะบ่ฮู้ก็มีได้จ้ะ
เออ เพราะว่าเพิ่นเห็นเพิ่นบอกว่าพี่แมวเพิ่นมาฝากกับข้าวไว้ให้นะแม่
หืม
พี่แมวเพิ่นฝากกับข้าวไว้หน้าห้องไว้ให้นะแม่ พี่แมวพี่แมวแม่
แมว
อืมพี่แมว ป้าแมวป้าแมว เพิ่นฝากกับข้าวไว้ให้อยู่หน้าห้องเพิ่นว่า
อ่า
อาจสิแม่นก็ได้ เพราะว่าเราเว้าอยู่ เราบ่บอก เมื่อวานไอ้ไอ้เอามาให้ไว้ให้ได้ข้าวมันไก่เมื่อวานน่ะ ได้กินบ่ล่ะ
เขายังอยู่หน้าห้อง เพิ่นมาฝากไว้
<coughs> บ่ฮู้แล้วข้าวปุ้นหรืออิหยังนี่ล่ะ
บ่เห็นเลยจ้ะ
บ่เห็น
จ้ะ
เมื่อวานไอ้ข้าวมันไก่ให้กิน
เขามันไกลแม่นอยู่หมู่บ้านอยู่ยัง
เออ ก็เอาไว้ให้คู่มื้อแล้ว
มีน้องอะไรจ้ะ
อืมกินข้าวน้ำลายเด้อจ้า อ้ายอิ่มไม่ได้
มาจ้าของกันจ้า
อ้ายอิ่มไม่ได้ซื้อมาไว้ให้กิน กินข้าวปุ้นบ่จักมื้อกินข้าวปุ้นบ่
หืม
กินข้าวปุ้นบ่จักมื้อ เฮ็ดข้าวปุ้นกินเฮ็ดสิกินบ่
ปุ่น
เออคันอ้ายเฮ็ดสิกินบ่
กินแล้วเนาะ
เออมื้อใหม่เดี๋ยวอัดคลิปกินข้าวปุ้นกัน ตักใส่หม้อมากินนำกัน มีนมนี่บ่มีน้ำกินซั่นบ่
น้ำเหมือด
น้ำเบิด
ง่าย กินข้าวน้ำลายค่ะ
กินไปเดี๋ยวหาน้ำมากิน
ไตตัน กินข้าวกับพี่โอไหม
เอ้า มาตัวนี้โฟน
เนี่ย
โอ้ย สวัสดีครับก่อน
ไปทำหน่อย
ฮะ
นะ นี่นั่งนี่
สวัสดีครับก่อน
ไปเดิน ทำหน่อย
ทำแล้วเอา
ไปทำหน่อย
ทำแล้ว
ไปทำหน่อย
พ่อทำอะไรได้เด็
ไปทำ
นี่พี่โอกินข้าวแซ่บปะ
มา
แซ่บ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 
เดี๋ยวกินข้าวเร็วมา
กินข้าวไหม
ไป
เออ บอกเลขคนเนี้ย
ไปทำหน่อย
บอกไปแล้วนะ
พ่อเตอท
ตัวใด
หกห้ากับแปดกับห้าแปด
ำ
หกห้า
ห้าหก
ห้าหก
กับอัน ห้าแปด
ห้าแปดถือไงเด้องวดนี้ พอได้จ่ายค่าห้องให้พี่โองวดหน้าถ้ามันถือ <laughs> พอได้เพิ่นซื้อกับข้าวเพิ่นกินจังซี่คู่มื้อเนาะพอได้ถือแน่ถือเด้อนะครับผม ไตตั้นไตตั้นสวัสดีครับยังครับลูก ไตตั้นสวัสดีครับยัง เฮ้ยอย่าไปไก่ไฟไอ้ลูกมันสิช็อตได้เลยนั่น โอ้ย นั่น คนดื้อสิแล้ว นะครับ โอ้ยในแขนมันมาใส่อีกแล้วโอ้แต่ว่า
เจ็บ
ใครแน่
ยะ นะ
อืมคำยังไงคำยังไงแน่มึงกล่องคำยังไง
อืม
อืม หิวหิวหิว ผัดกะเพราโอ้ยบ่ให้ผัดกะเพราข้าวผัด ปลาหมึกนะครับผม นี่ ผัดปลาหมึกแซ่บๆน้ำกัน คนที่รักก็ขอให้ฝากแชร์นะครับผมคนที่ชอบก็ฝากแชร์หน่อยคนที่เกลียดเรา ก็ ก็บล็อกเข้าไปเลยก็ได้
ไม่
นะครับเนาะคนที่สร้างเฮาเกลียดเฮาก็บล็อกเข้าไปเลยก็ได้
บ่ดอก
นะครับ นี่
เบิ่งเราบ่มีไผเกลียดหรอกนะจ๊ะ
คัน อืมเมืองอะไรก็มีไผเกลียดดอกตอนนี้มีแต่คนหาคน เป็นตาหักเป็นตาสั่งนะเหลือสัตว์ละนะครับ
ขอบคุณที่ส่งให้เรานะ
หกห้าห้าหก แล้วก็ยังอีกก็ แล้วก็ยังอีกก็ แปดยัง
ห้าแปด
ห้าแปดแปดห้าโอเคนะครับผม เลขพระเพิ่นบอกมาสองสามนะพี่น้องเด้อ นะครับผม เลขที่อยู่ในอยู่ในอยู่ใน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  ในยามพระเนาะในยามพระนั่น สี่ห้าสี่สี่ห้า เลขที่อยู่ในยามพระสี่สี่ห้าครับเดี๋ยวเอาลงใส่คลิปให้เบิ่งนี่ล่ะ เนาะเอาคลิปมาต่อใส่กันเลยยาวๆเลย เฮ็ดเป็นคนละคลิปดีกว่าเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งกันแบบสะใจไปเลย ให้เพิ่นไปค้นหาเลยเลขในถุงยามพระว่าซั่น
อืม มาอยู่หันบ่
อยู่หั่นใส่ถุงยามพระพระบวชพระบวชใหม่
ก็นั่นล่ะ เลขมันเข้าไปอยู่ในหันบ่
เพิ่นนับจำนวนเงินได้ สี่พันสี่ร้อยสี่สิบห้า บาทที่เพิ่นใส่บาตรให้พระน่ะแหม แม่นเลขไปอยู่ในหั่น
จักองค์
องค์เดียว เพิ่นบวชใหม่เพิ่นเป็นพระบวชใหม่คนใส่บาตรหลายคน ผู้นั้นบาทหนึ่งผู้นี้สองบาทจังซี่นะเพิ่นย่างใส่บาตรไปเรื่อยๆนะ ได้บุญเนาะได้บุญได้กุศล พระเพิ่นบวชใหม่
มันเดินธุดงค์เลยบ่
แม่น ก็เลยนับเงินในยามพระเพิ่นเบิ่งว่า กินไปแต่แซ่บโอ้ยเนาะ
อยากจ้า
ข่อยน้ำลายแตกนำแล้วทั้งนี้กระเด็น
มากินน้ำหน้า
<laughs> อืม ขอบคุณเพจ ที พี Shopping นะครับผมบายพี่น้ำ เนาะกำจัดปลวกมดหนูแมลงสาบสั่นตัว เห็นบ่หลังจากมื้อนั้นมาก็เฮ็ดโตดีขึ้นกว่าเก่าเฮ็ดโตปกติกว่าเก่านะครับผม นี่ให้อ้ายด่าแล้วถอนมันเมื่อย เมื่อยนำตอบคำถามพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเมื่อยหยังดอก ก็เฮ็ดคือจังซี่นี่แหมเดี๋ยวมื้อใหม่พาไปเสริมสวยก็เฮ็ดโตแบบนี้ เอาแบบงามๆไปเลย เดี๋ยวพี่นั่งหาชุด งามๆไปผ้าใส่
อืมลงมากเลยอ่ะ
ฮะ แล้วคนน่ะงามนี่แล้วคนน่ะ
จ้า
อืม เดี๋ยวพาไปใส่ไปหา นั่งกินข้าว งามๆไปเลย กินข้าวไปแซ่บเด้ <laughs> บ่ได้บ่ทันได้เลขเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะครับผม อย่าลืมพ่อพี่น้องคนที่บ่ทันได้ติดกล้องวงจรปิดนะครับผมกำจัดปลวกมดหนูแมลงสาบนะครับผมติดต่อได้ที่ศูนย์ เก้า สอง ห้า สอง แปด ห้า แปด สาม สามเบอร์โทรอาจารย์เติร์ดนะครับผม เนาะ ในเงินมากบ่ได้เห็นหยังหรอกครับผมนี่แหละครับผมกับคงกับข้าวกับปลากับน้ำนี่นะครับเงินได้มากก็มา ซื้อกับข้าวให้เพิ่นกินแน่นะครับผมมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะฮะ นี่เลย ขอบคุณขอบคุณและขอบคุณทุกๆกำลังใจ หายใจนี่ที่ล่ะกินข้าวกระเด็น <laughs> ไปล้มลมตึงลงอยู่เห็นใด หิวแห้ง อิ่มเห็นหุงแล้วบาดนี้
ได้
เห็นหุงแล้วแนมเห็นทางแล้วนะฮะ
เป็นไม่รู้
มันวัยรุ่นเออเดี๋ยว โอ้ยมื้อนั้นว่าสิพาไปไปร้องหมอลำนำขอยย้านเจ้าโอละนอบ่เป็น
นะ
ไปขอบคุณไว้พี่น้องเพิ่นที่ติดตามนะครับผม ไหวขอบคุณเพิ่น
ขอบคุณค่ะ
ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับผม อย่าลืมนะครับผมขอบคุณเพื่อนพี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเลย โอกาสหน้าพ้อกันใหม่โอ้นาฬิกาเจ้าคืองามเลยเจ้ามันที่ใส่
เก็บมาจากถังขยะ
มึงดีล่ะ โอ้
เดินนี่
คุณ นาฬิกาเจ้าเปิดไฟโอ้จังซี่นี่แม่เปิดแฟลชเปิดแฟลช แนมกล้องนี่แนมกล้องนี่ เออ
มึงสายมันนี่นี่นั่นหลุด
โอ้หัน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 จังซี่หันจังซี่ เออจังซี่ โอ้เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่า กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง นะครับผมขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้าใจนะครับผมกับขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่บ่เข้าใจเป็นอย่างคือขอบคุณทั้งสองคน บ่เข้าใจก็คอมเมนต์มาเข้าใจก็คอมเมนต์มานะครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับผม เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้นะครับผม ขอบคุณที่แสดงความคิดเห็นมาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งผู้ใดมักก็เบิ่งไปนะครับผมผมสู้กันไปนะครับผมจังได๋ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลูกให้หลานนำแน่นะครับผม <coughs> มื้อนี้ได้กับข้าวอีหยังเนาะเดี๋ยวเพิ่นก็ออกมานะครับผมสวัสดีนำเด้อครับผม